มา เอายืนหาพ่อติปุ่น
อืม
อ้าว เอาที่ตายไปใส่ ไป
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
น้องเมียเลย
อุ้ยได้อั่งเปาแล้ว
ไอ้น้องเมียนะ
ใครจะมาวันนี้ล่ะ
คนที่ดื้อ
ตัวใจ
เปิดแกไปเอาเลยนะ เอาเลย
เร็ว
เอาเลยนะ เอาเราขึ้นไปเอาก่อนเอาตังค์ก่อนแล้ว เดี๋ยวขอบคุณครับก่อน เอาตังค์ก่อน
อวยน้ำได้ไหมล่ะ
ขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อืม
อะไรนี่รู้ไหมนี่ อ๋อ
ขอบคุณครับ
เอาพี่ยักษ์ เอาถ่ายให้มันหน่อย
เปิดอีกต่อ
พักกันที
อยาก แกะเบิ่งดู ซองหนาบ่
หาอยู่แล้ว
กูว่าซองละร้อย
อย่างหน่อยก็เจ้าล่ะ
คือว่า เกิดมาในชีวิตเนี่ยหกปีเจ็ดปีผมก็มีอั่งเปาครั้งแรกในชีวิตกูโคตรภูมิใจเลย
พี่ฝนเปิดเบิ่งดู
ฮะ
เปิดเบิ่งดู คือว่าของเจ้าหนากว่าหมู่นะ
มาแล้วอันทราบบาทเนาะ อันยังเปิดก่อนเนาะ
ผู้ใดได้
ตัวใต้เปิดด
นะเปิดก่อนเปิด
ผู้ใดได้หลายผู้ใดเลี้ยงเด้อ
ูตัวใต้
อ่าเรียงเรียงเปิด
ก็เบิ่งหน้ากูนี่
มันเป็นยัง เดี๋ยว ดึงออกมา
โอเคแล้ว
เออ
ก็เยอะ
เห็นแล้วไอ้สุดดิ เอาตรงกลางเปิดดูสิ
นั่น
อ๋อ
เปิดเบิดเอา เปิดเบิด
เอาตรงกลางเปิดดูดิเอาเปิดดูเปิดดูนะอะไร แล้วแข่งขันมันไขมัน
นี่
สรุปว่าคุณเจ้าได้ใบร้อยข่อยใบพันอยู่นำข่อย <laughs> ใบพันอยู่นำข่อยเด้อ
เอ้ยดีใจไหม ขอบคุณค่ะเรียก
ขอบคุณครับ
ไปทำอะไร
ขอบคุณค่ะพลอย
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ไปแล้วบอกอ้วน ไปแล้ว
เอาไปแค่นี้นะคลิปเนี้ยไม่ต้องโชว์หรอกให้เขา
นะ โอเค
แปรงฟันลูก
พี่ยักษ์ได้หนึ่งพันบาท
เปิดละให้เขา
ไปนานาแปรงฟันลูก
ไปปิดทางห้องน้ำ
อาบน้ำอยู่